ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณผู้ชมอยู่กับเคนที่ Gear Up ครับ ด้านหลังของเคนคือ Hilux Revo นะครับ PreRunner ตัว Mid นะครับ ที่น่าจะเป็นออปชันที่คุ้มค่าที่สุดและในกลุ่มที่ไม่ใช่ขึ้นไปถึงระดับ Rocco นะ แล้วก็ไม่ใช่ตัวเตี้ย ยกสูงตัวกลางนะครับ รุ่นยอดนิยม เพราะว่าหลายคนเลือกที่จะซื้อตัวกลางด้วยออปชันที่มากกว่าตัว Entry พอสมควร แต่ก็ขาดบางอย่างที่ในรุ่น High เนี่ยมีไปนะครับ ไปดูดีกว่ารอบคันมีอะไรบ้างครับ ไฟหน้าของเขาครับถือว่าเป็นไฮไลท์ของ Revo ในเจเนอเรชันใหม่เลยนะครับผมรุ่นใหม่ที่เปิดตัวเมื่อปีที่แล้วนะ ปีนี้ผมซื้อคันนี้มาเนี่ยรู้ทั้งรู้เลยนะซื้อมาแล้วเดี๋ยวจะตกรุ่นแล้วโดยเฉพาะตัว Mid เนี่ยกำลังจะมีการอัปเกรดฟังก์ชันใหม่สำหรับปี 2021 นะครับ ตัวนี้โอ้โหเข้าตาไฟหน้าของเขาเป็นโปรเจคเตอร์ครับ LED bi beam ครับถ้าซื้อตัว Entry เนี่ยมันจะได้เป็นไฟฮาโลเจนซึ่งแบบ ไม่สวยนะครับเลยต้องซื้อตัว Mid เพราะมันจะได้ไฟ LED แบบนี้เท่ๆมาเลยนะครับกระจังหน้าของเขาจะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับตัดกับสีตัวถังรถที่เราซื้อมาเนี่ยจะเป็นสีเทาซึ่งเป็นสีใหม่ของเขาด้วยนะด้านล่างครับจะได้เป็นไฟตัดหมอกที่เป็นไฟตัดหมอก LED ด้วยล้อมกรอบด้วยสีดำเงาแบบนี้ครับสวยงามแล้วก็โลโก้ Toyota ขนาดใหญ่อันนี้จะไม่เหมือนตัว Rocco นะครับที่โลโก้จะแบบนูนขึ้นมาเพราะเขาซ่อนเซ็นเซอร์ไว้ข้างหลังอันนี้มันไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรฉะนั้นก็เป็นโลโก้ Toyota ธรรมดาแบบนี้ครับ วงล้อครับในรุ่นนี้จะได้วงล้อเป็นสีนี่สีดำเทาแบบนี้นะครับล้อจะเป็นขนาด 17 นิ้วแน่นอนแหละใครที่อยากได้ล้อที่ดูใหญ่ดูเท่กว่านี้นะครับก็ต้องไปเปลี่ยนเอาแต่ว่าดีไซน์ของ Max ตัวนี้ค่อนข้างสวยนะผมชอบพอสมควรเลยนะครับผมด้านหน้าเป็นดิสเบรกครับด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับในรุ่นยกสูงก็จะมีนี่มาให้บันไดด้านข้างนะครับซึ่งแข็งแรงเลย นี่แข็งแรงเลยไม่มี rack หลังคาด้านหลังนะครับซึ่งตัว Revo Rocco เองก็ไม่มี rack หลังคาด้านหลังนะโคตรกักเลยนะครับผมในส่วนของกระจกข้างครับเป็นโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับมือจับประตูก็เป็นมือจับประตูแบบโครเมียมนะครับแต่ว่าตัวนี้จะไม่เป็นกุญแจ smart key ก็เป็นกุญแจไขเอานะครับผมแต่ก็ปลดล็อกเนี่ยได้ผ่านรีโมทครับ สกปรกเลยทีเดียวครับเพิ่งไปซื้อของมา liner อันนี้นะครับจะเป็น liner ที่ซื้อเพิ่มจากทางโชว์รูมโตโยต้านะครับไม่ได้แถมนะครับยกปิดขึ้นมา กระบะท้ายค่อนข้างหนักเลยไม่มีตัวช่วย Easy Lift นะครับฉะนั้น หนักเลยรู้สึกตัวเองเป็นเหมือนนักยกน้ำหนักทีมชาตินะครับด้านท้ายของตัวรถครับจะมีกล้องมองหลังนะครับเข้ามาในตัว Mid นะครับเป็นโครเมียมนะครับเช่นเดียวกับบันไดตรงนี้ก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันใครที่อยากได้บึกบึนท้ากว่านี้ก็หาของแต่งเปลี่ยนเอาจะยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับไฟท้ายของเขาเป็นไฟท้ายที่เป็นดีไซน์ใหม่ใน Toyota Hilux Revo โฉมใหม่นะครับนี่เลยเท่ๆแบบนี้ดูดีนะครับหลายคนที่อยากได้ตัวถังภายนอกแบบตัว Revo โฉมเนี้ยรู้สึกว่าตัวโฉมก่อนหน้านี้ก็มีไปแปลงกันนะครับราคาก็ไม่เท่าไหร่เห็นว่าประมาณ 3-4 หมื่นนะครับก็ลองดูแล้วกันว่าที่ไหนมีรับเปลี่ยนที่ไหนมีรับแปลงในส่วนของภายนอกกระจังหน้านะครับผม กันชนหน้าช่วงหน้าต่างๆ ช่วงท้ายเนี่ยเปลี่ยนกันได้นะครับ นี่เป็นไฟ LED ด้วย แต่ว่าไฟถอยกับไฟเลี้ยวเนี่ยยังเป็นฮาโลเจนอยู่เลย ช่วงล่างครับใน Toyota Hilux Revo ใหม่เนี่ยจะเป็นนี่เลยเขาเรียกว่า SuperFlexSuspension นะครับ มีการปรับในส่วนของช่วงล่างนะครับ ซึ่งในตัวนี้ในช่วงล่างเขาครับจะเห็นเลยว่าแหนบจะเหลือ 3 นะครับผมแล้วก็เขามีการปรับวัสดุของแหนบเนี่ยเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะครับผม High Tensile Steel นะครับใช้เป็น High Tensile Steel ในรุ่นโฉมใหม่อันนี้นะครับผมช่วงล่างด้านหน้าของเขานะครับผมจะเป็นช่วงล่างแบบอิสระปีกนกคู่นะครับพร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแหนบนะในการใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าในการโดยสารเนี่ย Toyota Hilux Revo หลายคนรู้ดีนะว่าช่วงล่างของมันเนี่ยเด้ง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 แน่นอนครับผมซื้อมาใช้เองแบบนี้เดี๋ยวต้องมีการเปลี่ยนช่วงล่างเกิดขึ้นแน่นอน อันนี้ครับจะเป็น cab ที่เขาเรียกว่า Smart Cab นะครับเปิดได้แบบนี้เลยเหมือนประตูตู้กับข้าวนะครับขึ้นมาด้านหลังคันนี้เป็นคันที่ซื้อเองฉะนั้น อมยางแบบนี้ก็จ่ายเองนะครับตัวเบาะรองนั่งอันนี้ก็จ่ายเอง การโดยสารนะครับในส่วนของที่นั่งด้านหลังเนี่ยอุ้ยโอ้ คนตัวสูงมีปัญหาครับอย่างที่เห็นหัวของผมเนี่ยชนเลยนะครับแต่ว่าพื้นที่วางขาเนี่ยเหลือพอสมควรคือนั่งระยะสั้นๆเนี่ยได้เพราะจะเห็นว่าด้านหลังของเขานะครับ พอจะมีพนักพิงนุ่มๆมาให้นะครับแล้วก็อันนี้เบาะนั่งอันนี้ซื้อเพิ่มนะครับซื้อเพิ่มไม่ได้แถมมาแต่จริงๆตามกฎหมายบ้านเราอ่ะอันนี้จดทะเบียนเป็น2ที่นั่งฉะนั้นการนั่งด้านหลังแบบนี้จะผิดกฎหมายนะครับแต่ก็นั่งใกล้ๆก็คงพอได้นะครับหวังว่าแต่ถ้าเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจจับเนี่ยก็ต้องมอบนะเพราะถือว่าคุณทำผิดกฎหมายอยู่บ้านเราเนี่ยไม่เหมือนในออสเตรเลียหรืออะไรแบบนี้นะครับผมที่รถแคปเนี่ยเขาจะมีพนักพิงหลังมีหมอนรองศีรษะแล้วก็มี belt มาให้เลยเพราะว่ามันสามารถโดยสาร4ที่นั่ง5ที่นั่งได้ครับแต่บ้านเรากฎหมายไม่มีมีแคปแบบนี้เป็น2ที่นั่งกับเป็น4ที่นั่งรถยนต์นั่งไปเลยอันนี้น่าจะมีการปรับกฎหมายได้แล้วเนาะ ภายในห้องโดยสารของ Revo ครับจะมีการปรับดีไซน์จากรุ่นก่อนหน้าเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับไฮไลท์เด่นๆของเขาเลยคือหน้าจอตรงนี้ครับ Infotainment ขนาด 8 นิ้วครับจะตัว Entry ตัว Mid ตัว High ได้หน้าจอ 8 นิ้วแบบนี้หมดนะครับผมก็จะเป็น Touch Screen รองรับ Apple CarPlay Android Auto Touch Screen เนี่ยใช้งานถือว่าพอใช้ได้นะครับมี lag มีหน่วงบ้างแต่ว่าเราไม่ได้จิ้มมันเยอะเหมือนเราเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วนะครับในส่วนของเรือนไมล์นะครับเรือนไมล์ตรงกลางเนี่ยจะเป็นจอ TFT สีสีนะครับแสดงข้อมูลการขับขี่ต่างๆและถึงแม้จะไม่ใช่รุ่นออฟโรดนะครับแต่ก็มีหน้าจอที่แจ้งองศาการเลี้ยวของล้อเนี่ยมาให้ด้วยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆสำหรับอย่างคุณผู้หญิงนะครับที่อาจจะกลัวว่าล้ออยู่ในทิศทางไหนเวลาถอยเวลาเดินหน้าในช่องทางแคบๆเนี่ยก็จะได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นครับตัว Mid ครับยังคงได้เบาะนั่งที่เป็นเบาะผ้าแบบนี้อยู่ถ้าอยากได้เบาะหนังต้องเป็นตัว High ครับแต่ถ้าคุณซื้อ Isuzu D-Max ตรงนี้นะครับแดชบอร์ดตรงนี้ ก็จะเป็นหุ้มหนังนะครับ เบาะนั่งก็จะหุ้มหนังที่เท้าแขนตรงกลางตรงนี้ใน D-Max ก็เป็นหุ้มหนัง แต่ Toyota Revo ตัวนี้ที่เป็นตัว Mid 800,000 กว่า เบาะผ้านะครับแดชบอร์ด พลาสติกแข็งนะครับ คอนโซลกลางตรงนี้เป็นผ้านะครับ แต่ก็เปิดมาเนี่ยไม่ได้มีปลั๊กอะไรเก็บของได้พอสมควรนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ Eco Mode Power Mode นะครับ ใช้ในการขับขี่ได้แบบง่ายนะครับ เบรกมือเป็นแฮนด์เบรกอยู่ ระบบแอร์ครับ ไม่มีหน้าจอดิจิตอลอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นแบบหมุน 90 จัดๆ มีช่อง USB ให้ 1 ตำแหน่ง ช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ให้ 2 ตำแหน่ง ผมว่ายุคนี้มันควรให้ USB มากกว่า 12 โวลต์หรือเปล่า ในส่วนของที่บังแดดด้านบนครับนี่จะมีทั้ง 2 ด้านเลย แต่ว่าในส่วนของผู้ขับขี่มันไม่มีกระจกบาร์โหนครับ จะเห็นว่ามีตรงนี้มาให้ดีนะครับ ในฝั่งผู้โดยสารเนี่ยก็จะมี 2 ตำแหน่งเลย แต่ว่าฝั่งผู้ขับขี่ครับ อันบนหัวผมเนี่ยจะหายไปต้องเป็นตัวท็อปถึงจะมีให้นะครับ อันนี้แบบน่าเสียดายจริงๆพวงมาลัยยังดีพวงมาลัยยังดีที่เป็นหุ้มหนังมานะครับ เดินตะเข็บ ด้านซ้ายควบคุมหน้าจอตรงนี้ ด้านขวาควบคุมหน้าจอข้อมูลการขับขี่นะครับ ไม่มี Cruise Control ถ้าเป็น D-Max ตัวกลางของเขาเนี่ยได้ Cruise Control แล้วครับพอเป็นเบาะนั่งผ้านะครับ ก็ต้องบอกว่า feeling เนี่ยมันไม่เหมือนหนัง คือ D-Max อ่ะเขายังให้หนังแบบถึงจะไม่ใช่หนังแท้แต่ก็เป็นแบบหนังสังเคราะห์บ้างผสมบ้างนะครับ แล้วแต่ตำแหน่งของเขา จะให้ดูครับในส่วนของปุ่มทัชสกรีนของเขานี่ เมนูต่างๆ จะเห็นว่า ไม่ได้แบบดีเยี่ยมนะครับ แต่ว่าสามารถที่จะรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ ผมเสียบ Apple CarPlay นะครับ ให้ดูว่ามันเนี่ย มันไม่ได้แบบมือถืออะนะครับ มีแหลกๆ แต่ว่า โอเคเข้าใจได้มันไม่ได้กดบ่อยอยู่แล้ว เต็มที่ก็กดฟังก์ชันบางอย่างนะครับ ไม่ได้ใช้เล่นตลอดเวลาเหมือนโทรศัพท์เนาะหน้าจอตรงกลางเนี่ยจะเป็น TFT สีสีนะครับ มีอย่างหนึ่งที่ชอบมากใน Toyota Hilux Revo ก็คือการมีช่องวางแก้วมาให้ที่ด้านข้างทั้งสองข้างเลยแบบนี้นะครับ ใส่ขวดน้ำใส่แก้วและแอร์ก็เป่าแบบนี้เครื่องดื่มเย็นน่ะเยี่ยมเลย และสำหรับใครที่คิดว่าตรงนี้มันยังเป็นที่แช่เครื่องดื่มเย็นไม่พอ Toyota จะมีกล่องด้านบนนี้ครับ ที่มีช่องแอร์อยู่เอาไว้พอเก็บแบบนมหรือว่าเก็บเครื่องดื่มกระป๋องอย่างเงี้ยใส่ไว้ในช่องนี้มันก็เย็นอยู่ในระดับหนึ่งอย่างน้อยช่วยยืดอายุนะครับเครื่องดื่มในระหว่างเดินทางเนี่ยให้มันชิลให้มันเย็นได้ต่อเนื่องนานกว่าเดิมครับ เครื่องยนต์ครับใน Toyota Hilux Revo คันนี้จะเป็น 2.4 ลิตรนะครับจริงๆในรุ่นโฉมเนี้ยรุ่นที่มันเปลี่ยนเยอะคือรุ่น 2.8 เนาะตัว 2.4 เนี่ยเขามีการปรับในเรื่อง efficiency หรือว่าเรื่องของความประหยัดให้ดีมากยิ่งขึ้นครับเครื่องยนต์ลูกนี้ 2.4 ลิตร ให้พละกำลังสูงสุดเนี่ย 150 แรงม้าแรงบิดสูงสุดเนี่ย 400 นิวตันเมตรนะครับถือว่าเยอะพอสมควรเลยทีเดียวแล้วก็ให้แรงบิดเนี่ยในการใช้งานจริงเนี่ยที่ดีนะครับนับกันว่าเครื่องเดิมเนี่ยถือว่าเป็นรถที่มีแรงบิดที่ดีมากครับในการขับขี่แบบใช้งานโดยสารเนี่ยเดินทางไกลๆออกต่างจังหวัดนะครับในความเร็วเดินทางเนี่ยยังมีพละกำลังมากพอครับที่จะใช้เร่งความเร็วในการแซงได้อย่างปลอดภัยครับและที่สำคัญรถคันนี้ยังมี power mode ช่วยด้วยสำหรับใครที่อยากได้แบบอัตราเร่งแบบแรงๆชัวร์ๆครับสำหรับออปชันที่เพิ่มเข้ามานะครับในรุ่น High 2.4 เนี่ยก็จะได้ เบาะปรับไฟฟ้าครับแผงควบคุมการปรับกระจกเนี่ยจะเป็นสีดำเมทัลลิกครับมือจับเนี่ยที่กักไว้ในรุ่น Mid เนี่ยตัวท็อปเนี่ยจะได้มือจับครบทั้ง 4 ตำแหน่งครับได้ Smart Key ปุ่ม Push Start ก็จะเพิ่มเข้ามาครับกระจกไฟฟ้าก็จะออโต้คู่หน้านะครับเพราะว่ารุ่น Mid เนี่ยออโต้แค่ฝั่งผู้ขับขี่ครับจะมีแอร์ออโต้เพิ่มเข้ามาช่องเก็บสัมภาระฝั่งผู้โดยสารเนี่ยก็จะเป็นแบบหน่วงนะครับตัวนี้เนี่ยต่อให้เป็นตัว Mid แล้วเปิดก็ยังกระแทกเข่าดังปุกอยู่ดีครับที่เท้าแขนครับก็จะเป็นแบบหนังเช่นเดียวกับเบาะและอื่นๆนะครับผมจะมีขอแขวนของนะครับที่ด้านหลังของเบาะมาให้ด้วยลำโพงครับจะเพิ่มจาก4ตำแหน่งเป็น6ตำแหน่งในรุ่น High เซ็นเซอร์กะระยะท้ายและมุมกันชนครับจะมีเพิ่มมาให้ครับรวมถึงม่านถุงลมด้านข้างแล้วก็จะมี Cruise Control ในรุ่น 2.4 High เข้ามาส่วนถ้าใครอยากได้ข้อมูลนะครับในการเปรียบเทียบกับ Isuzu D-Max เนี่ยก็เอามันเลยในคลิปนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Isuzu D-Max 1.9 Highlander นะครับตัว Mid เนี่ยผมมองว่าน่าจะเทียบเท่ากับตัว Z ที่เป็นออโตเมติก 816,000 บาทนะครับจะต่างกันอยู่ประมาณ 20,000 บาทนั่นเองแต่ใน Isuzu D-Max เครื่อง 1.9 นะครับคุณจะได้ Cruise Control เพิ่มเข้ามาครับคอนโซลหน้าจะหุ้มหนังสังเคราะห์ที่เท้าแขนจะหุ้มหนังสังเคราะห์เบาะนั่งจะเป็นกึ่งหนังแท้นะครับแผงประตูจะหุ้มหนังจอสัมผัสใน D-Max เนี่ยถ้าเป็นตัวล่างกับตัวกลางนะครับจะเป็นจอสัมผัส 7 นิ้วแต่ถ้าตัวท็อปเนี่ยจะได้จอ 9 นิ้วครับลำโพงมีมาให้ 6 ตำแหน่งเลยและที่สำคัญครับกระจกบังแดดก็ไม่ได้กักที่สำคัญมีไฟส่องด้วยถ้าเป็นตัวท็อปนะครับตัว ZP เนี่ยจะมีระบบ Navi เข้ามาในหน้าจอ Infotainment ด้วยนะครับแล้วก็จะได้แอร์แบบ Dual Zone ส่วนระบบความปลอดภัยใน D-Max นะครับจะมีระบบลดกำลังเครื่องยนต์ช่วยเบรกเพิ่มเข้ามาครับแล้วก็จะมี Hill Descent Control ไฟฉุกเฉินขณะเบรกกระทันหันครับแต่ใน D-Max นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว L ตัว Z ตัว ZP ก็จะไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะครับแล้วก็ไม่มีระบบควบคุมการส่ายส่วนพ่วงท้ายแบบใน Revo ครับด้านพละกำลังนะครับในรุ่นเครื่องเล็กครับ Isuzu D-Max 1.9 เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 ลิตรดีเซลนะครับพละกำลังสูงสุดเนี่ยคือ 150 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาที ในขณะที่ Toyota Hilux Revo Diesel ตัวนี้ครับ VN Turbo จะให้พละกำลังสูงสุดที่ 150 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะมากกว่านะครับเป็น 400 นิวตันเมตรที่ 1,600 ถึง 2,000 รอบต่อนาทีครับทั้ง 2 รุ่นจะทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดนะครับพูดถึงเฉพาะรุ่นเกียร์อัตโนมัติเนาะมีให้เลือกทั้งขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อในทั้ง 2 รุ่นครับราคาก็จะแตกต่างกันออกไปครับมองในเรื่องการขับขี่เครื่องเดิมแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า Hilux Revo เนี่ยทำได้ดีกว่า Isuzu D-Max ครับแน่นอนแหละตัวเลข CC ก็บอกอยู่แล้วว่ามีพละกำลังที่มากกว่านะครับ500 cc เนี่ยไม่ใช่น้อยนะครับฉะนั้นในเรื่องของการใช้งานครับในเรื่องของแรงบิดเนี่ยก็จะเหนือกว่าทางด้าน Isuzu D-Max อยู่แบบเห็นได้ชัดมากเลยเดียวครับในการโดยสารในการเดินทางเนี่ยอัตราการเร่งนะครับผมจะทำได้ดีกว่า D-Max และแน่นอนว่าเมื่อทำความเร็วเดินทางครับและเราต้องการที่จะเร่งแซงรถคันหน้าเนี่ยก็จะเร่งแซงได้อย่างชัวร์และมั่นใจมากกว่านั่นเองครับแต่พอ D-Max ไปทำนะครับแน่นอนเครื่อง 1.9 ลูกนี้คุณผู้ชมน่าจะรู้ดีกว่าผมอีกว่ามันทำกันทะลุขนาดไหนเนาะสำหรับ Toyota Hilux Revo 2.4 นะครับตัวที่เป็น Pre-Runner แบบนี้เนาะจะมีรุ่นย่อยทั้งเกียร์ manual และเกียร์ออโต้ครับแต่ถ้านับเฉพาะเกียร์ออโต้เนี่ยเราไฮไลท์มา 3 รุ่นนะก็คือราคาเริ่มต้นของเขาครับจะเป็นตัว Entry 2.4 ครับ 857,000 บาท ตัวนี้ 2.4 Mid ครับ 837,000 บาท และถ้าเป็นตัว High 2.4 เนี่ย จะอยู่ที่ 914,000 บาท แต่ถ้าเป็นตัว High 2.8 ครับ ขับ 4 959,000 บาท นับเฉพาะที่เป็นตัว AT แล้วก็เป็น cab ด้วยนะ ไม่รวมตัว manual นะครับ แล้วก็ตัวที่ 4 ประตู ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าเทียบกับ D-Max แล้วเนี่ย ราคาจะแพงกันอยู่ประมาณ 2-30,000 บาทเฉลี่ย แล้วแต่รุ่นย่อยนะครับ ออปชันต่างๆเลยเนี่ย ก็จะต่างกันออกไปจาก Isuzu D-Max นะครับ 800,000 กว่าบาทแล้วตัว Mid เนี่ย Toyota ยังกักออปชันบางออปชันที่แบบรู้สึกเสียดายอะนะครับ ที่ทำไมไม่ให้มา อย่างพวกแบบ กระจกอย่างเงี้ยคือแบบให้มาก็ได้ไหมนี่ตัว Mid นะเซ็นเซอร์กะระยะอะไรไม่มีเลย อยากได้เซ็นเซอร์กะระยะเนี่ยต้องไปตัว High นะครับ ซึ่งต้องจ่ายแพงกว่าอีกพอสมควรเลยทีเดียวครับสำหรับใครนะครับที่อยากติดตามว่ารถคันนี้ใช้งานต่อเนื่องเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีคลิปขับขี่กันเหมือนเดิมครับ และแน่นอนว่าคันนี้ซื้อมาใช้เอง เดี๋ยวจะมีไปอัปเกรดแน่นอนครับ อย่างแรกเลยที่ต้องทำช่วงล่างนะครับ แนะนำกันมาได้ช่วงล่างร้านไหนดี ตัวไหนโดนคอมเมนต์มาด้านล่างครับ แล้วก็แน่นอนว่าเดี๋ยวผมจะไปติด นี่เลยออฟโรดเท่ๆด้วยถึงจะไม่ใช่ขับ 4 เครื่องแรงก็ตามแต่ว่ายกสูงมาแล้วอะแต่งออฟโรดซะหน่อยอะรอติดตามว่าจะทำอะไรกับรถคันนี้บ้างนะครับคันนี้ซื้อมาใช้เองอยู่กันยาวๆครับ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ